ไม่ได้กดได้
โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชม YouTube ช่องไหนนี่
ช่องสิบล้อพาตะลอน
วันนี้มาทำไม
อันนี้หัดขับรถวันนี้มาจังหวัดกระบี่ วันนี้มาทางที่ว่า
เหยียบคันเร่งเนี้ยมันจะขึ้นมอบรอด
บ่ค่อยมี บ่ค่อยมีรถ
รถ รถบ่มี ถนนสายไหนนี่
ใส่อะไรไม่รู้อะจำไม่ได้
เสาเถื่อนตัวน้อ
จำได้
จะขับไปถึงไหนก็วะกรุงเทพ
ว้า ใช่
อืมมันขึ้นในระดับถอนออกตัว
อ๋อเหรอ
<coughs> นี่จะป่าปาม จะป่ารถบ่มี พวงมาลัยกับบ่กล้าซื้อเข้ามาเปลี่ยน ย่านติดเชื้อโรคโควิด <laughs> ห้อยของเก่าจนแห้งหมดแล้ว
เจ้าของของเขานะ
ของเขาเรื่องของเขาเขาไปแต่เขาจะล่ะ มันบ่ได้แซงเขาดอกเขาไวปะนั่น ระยะทางเส้นนี้ก็ร้อยสี่สิบ กิโล ใส่เกียร์เดียวใส่เกียร์ไหนนี่
เกียร์หก
ใส่เกียร์สโลวิ่ง ถ้าขับรถ
นี่ไง
ดูความเร็ว อะไรเข็มหกสิบ
หกสิบ
อ่ะไปส่งไหนมาคือมีอธิบายอยู่ทันผมสรุปหรอ
งานเที่ยวนี้มามี ย้ายตั้งแต่สุราษฎร์เอ้ยชุมพรมาสุราษฎร์แล้วก็มาตรัง มากระบี่ทั้งหมดแปดที่ ส่งสองวัน
ก็ก็เลี้ยว
ส่งมาแต่แล้วกำลังที่กลับ
โอ้มีแต่ป่าปาม
ทางเส้นนี้มันไม่ค่อยมีรถก็เลย สามีก็เลยให้ ให้ให้ขึ้นมาฮัด วิ่งมาจากกิโลเลยรุ่น
ตีเราออกจากคาร์ดเลยเหรอ
ออกแล้ว
มีแต่ป่าปาม หารถวิ่งกับบ่มี
อุ้ยมันมีสิบล้อตามหลัง
ร้านขายก๋วยเตี๋ยวกับบ่มี
มันมีสิบล้อตามหลังมา
เอาเดี๋ยวเขาแซงเขาขับไปซ้ำเลยมอเตอร์ไซค์อยู่ทางซ้ายเนี่ย <coughs> เดี๋ยวต้องชะลอไปอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็แซงเองเขา วิ่งตามปกติแหละเขาแซงเองเขา อย่าไปแอบซ้ายหลายมอเตอร์ไซค์เขาจะแซงซ้ายบ่ได้อะนะมันบ่ต้องไปย่างเขาดอกก็วิ่งตามตรงทางตรงของนี่แหละ เขาแซงเองเขาไม่ต้องไปลบ เออเห็นไหมเขาแซงแล้ว
<laughs> อยาก
ก็แซงเองเขานั่นแหละ
เขียว
ลบเข้าไปมอเตอร์ไซค์อยู่ซ้ายอะเนาะ อย่าออกไปเส้นนอกขาวนะมันมอเตอร์ไซค์เขาวิ่ง
ที่ตาไม่เห็นหนไงมันวิ่งเนี่ย
อ๋อมันจะบ่เห็นมันบ่ดูแล้วตรงนี้ก็ดูไปไกลๆตัวเนาะ
ก็ดูไกลๆเลย
โอ้ยอย่ามาเบิ่งแต่ตุ่มเจ้าของเอาบังคับจักรยานหัดจักรยานก็ดูไกลๆตัว ถีบจักรยานมองดูแต่ตุ่ม
มันไปทางนู้นแล้ว
เจ้าของมันจะนั่นนะนี่ เพิ่นน่ะมองไกลๆจักหน่อยเพิ่นน่ะมันบ่มีไก่วิ่งตัดหน้าดอก ป่าปาม ทางเส้นนี้หิวข้าวบ่ได้กินได้ข้าว
ไม่มีร้านขาย
มีแต่ป่าทางบ่ได้บัด เนี่ยบ่มีหยังเลยนะ มีแต่ป่าปาล์มกับป่ายางพารา เปิดกระจกเขาดูว่าผู้หญิงขับเขาจะได้บ่กล้าเข้าใกล้
น่าว่าไป
<laughs> เอ้าเขาบ่รู้เด้ผู้หญิงขับนี่ คนหัดรถเขาก็บ่รู้เด้ <coughs> สมมุติว่าจะได้จอดจอดเป็นบ่นี่ ฮะ
เป็น
ขับอย่างเดียวจอดบ่เป็นเนี่ย เข้าซ้ายก็บ่ได้จอดบ่เลนนี่ ออกไป กลัวรถเก๋งหน่อยวะนี่แม่เนาะโอ้ยเขาแซงหยังเขา เนี่ยมันเหยียบลูกมุดปุ๊บปุ๊บอยู่นี่เห็นไหม เออนั่นแหละ เอาละว่าเจ็ดนาทีละปิดคลิป
อืม
ว่าว่ะ
อืม
ปิดคลิปอ่ะ
จุดปิดเลย
เอ้า มีบ่ขอบคุณท่านผู้ชมเลยเหรอเนาะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ
เออ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
คลิปมันจะ
ตัดตะไคร้ให้ได้เด้อ
มันจะยาวเกิน